สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ Lower Peirce Reservoir ค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Saolanna สะไภ้จีนเมือง Singapore อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ เขื่อนค่ะ เป็นเขื่อน แดมหรือเขื่อนค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอะไรตรงนี้ มี ตัวนี้เยอะมากเลย ลิง อย่าเข้าไปใกล้มันใช่นะ นั่น นั่น เดินไปนู่นนะพ่อแม่ลูก เดี๋ยวดูมีรถไหม เรากำลังจะเดินไปขึ้นเขื่อนค่ะ ตรงนี้จะมีลิงเยอะมาก ตรงนี้มันก็จะมีบ้านคน บ้านคนแล้วก็ยังมีลิงด้วย โอ้โหอ้วนดูนี่ ฮะ มันมาหาอะไรไม่รู้ ตรงนี้ต้องระวัง โอเคค่ะเดินค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่เขื่อนกัน เขื่อนนี้สวยมากค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่แปดค่ะ ตรงนี้แถวนี้จะบ้านคนรวยเยอะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ไม่ได้โกหก บ้านเป็นหลังๆหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลย บ้านแพงมากตรงนี้ดู รถเบนซ์รถบีเอ็มทั้งนั้นเลย นะเบนซ์บีเอ็มทั้งนั้นเลย อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องบ้านคนรวยนี่ ตรงนี้เป็นถิ่นคนรวยล่ะ ข้างบนนี่จะเป็น เป็นเขื่อนไง เดี๋ยวเราเจอกันข้างบนที่เขื่อนนะคะ จะพาไปสถานดูสถานที่สวยๆค่ะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวให้ดูป้ายก่อน เราจะเข้าไปตรงนี้มันที่จะเป็นเด็กเคยใช่ไหม นี่ค่ะป้าย เราจะไปตรงนี้ Lower Peirce ตรงนี้ค่ะ มีแต่ป้ายสแกนนะช่วงโควิดนี่ ต้องสแกนเข้าไป อู้ เดินค่ะเดิน
Wow, cause the idea fine.
เดินกันไปเรื่อยๆนะคะ ชมธรรมชาติค่ะ ก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะ Richard ก็มีสัตว์มีอะไรให้ดู โอเคเดินกันค่ะ เดินตรงนี้ระวังระวังเด้อ เป็นบันไดนี่ นี่ค่ะ มีน้ำไหลด้วย น้ำไหลมาจากไหน เช้านี้ฝนตกค่ะ ธรรมชาติมากๆเลย ถ้าใครธรรมชอบธรรมชาติก็จะเป็น ว่าจะ ดีมากค่ะ เฮ้ยมีเห็ดไหม <laughs> โอเคค่ะเดินกันต่อ นี่ยังไม่สิ้นสุดนะคะเราจะเดินไปขึ้นไปที่สันเขื่อนอีกค่ะ ข้างบนนั่นจะสวยมาก ที่ Singapore เขื่อนจะเยอะมากค่ะแล้วจะเขาจะทำเขื่อนสวยๆทั้งนั้นเลยให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ ว่าเราก็จะถึงสันเขื่อนแล้วค่ะเห็นน้ำไหม โอ้ย เยอะเลย จอกแหนเยอะเลย เขาก็จะมีที่ให้ ให้นั่งด้วยดูดิ ให้นั่งชมธรรมชาติ ข้างใน ตรงนี้ถ้า Singapore ถ้าต้นไม้ล้มแล้วเขาก็จะไม่เขาจะให้เป็นธรรมชาติให้ผุไปธรรมชาติเลยดูข้างในเนี่ย ให้ดูตรงนี้ โอ้ย นน เดี๋ยวข้าถ่ายรูปแป๊บนึง สมา ตัวอะไรอ่ะ Monitor lizard เอา Monitor lizard ว้าตัวใหญ่มาก บ้านเราเรียกอะไรอะตัวเหี้ย ฮะ ว้า โอเคเดิน กำลังทำงาน โอเคเดินต่อ เรากำลังจะเดินเจอไฮไลท์สวยๆแล้วค่ะ ว้าสวย 要走好好啊，啊，要走好好啊。
掉下去没有人救你。
我知道。
你可个จระเข้
ว้าว ถ้าตกไปแล้ว ไม่มีอะไรเลย ไม่มีชีวิตแล้ว สวยมากค่ะ ต้องเดินริมๆหน่อย โอ้ ธรรมชาติมากๆค่ะ เดินระวังเด้อ เดินระวังกันด้วยนะคะ แต่น้ำก็ไม่ลึกนะ ยังเห็นอยู่ น้ำก็ไม่ลึก แต่ช่วงนั้นคงลึกแหละ โอ้ยดูตรงกลาง นี่เป็นตรงริมมัน เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง แดดออกแล้วค่ะ โอ้
对啊，他早上很早下雨。
เดินกันค่ะ ต้องเดินขึ้นตรงนี้
做细汉真 cute，真 handsome。
啊，真大汉。
โอ้ ถึงแล้ว
我们就让让他这个想法保留下来，不要做鸟事，OK？阿
เราอยู่ที่นี่ เราก็จะเดินไป เดินไปตรงนี้ สิ้นสุดอยู่ตรงนี้ โอเคเดินค่ะ
这个是约我一般。
โอ้ โอ้ คนมาตกปลาด้วย วัดทุก ตกปลา เดี๋ยวเขาถ่ายรูปตรงนี้หน่อย เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนั่น ตกปลา ตรงนั้นก็เป็นสนามกอล์ฟค่ะฝั่งนู้น สวยๆนั่น โอ้ยฝั่งนู้นก็เดินได้อีก โอ้รถจักรยานนี่สวย คนงานกำลังเอาแหน่ขึ้น ชมความงามกันไปเรื่อยๆนะคะ
没有走到完，他走到这边就不会走了。
有，好像有诶。
没有走到完出去。
This squad is a very tiring squad.
ว่าทำไมเก่งจังเดินบนขอบมัน เดินบนขอบมันเก่งจังเลย โอเคค่ะเราจะเดินให้ไปให้สุดตรงนู้น ตรงสุดนั่นก็เป็นสนามกอล์ฟ